เรื่องราวหวานๆนะคะ ของคู่รักคู่ใหม่ก็คือเขาเรียกว่าทำคนโสดจุกอกเลยเปิดตัวกันไปเลยค่ะของคู่พี่ของพี่ต่ายสายธารแล้วก็แฟนหนุ่มนะคะเขาเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เอง
โอ้ยจุก
พี่ต่ายเนี่ยลงภาพคู่ใน ไอ จี แล้วก็ Facebook แต่คือแคปชั่นคือเด็ดมากพี่นิว
ครับ อ่าต้องให้
เขาบอกว่าพอวันหนึ่งนะคะได้เจอคนที่พอดีกันความจริงแล้วความรักมันโคตรง่ายไม่ได้หวือหวาแต่รับรู้ถึงความสม่ำเสมอไม่ต้องมานั่งกังวลในความสัมพันธ์ว่าชัดเจนหรือไม่รัก และพลอยชอบอย่างนี้มากพี่นิว
ครับ
จำไว้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีเราต้องมีความสุขไม่ใช่มีความทุกข์และคราบน้ำตา
อ่า อ่าอันนี้คือพี่ต่ายบอกพลอยหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่อะ
เอาเธอใช่แล้วนะโป๊ะแตก
อ่ะไม่ ก็บอกว่าใช่พี่ต่ายบอกหลายๆคนไง
อ่า
เออ
พลอยแต่เอาจริงๆแม้ด้วยความที่พี่เป็นนักข่าวใช่ไหมพี่ก็ต้องไปสืบสิว่า
ว่ายังไง
แฟนของพี่ต่ายเนี่ยคือใคร
เขาเป็นใคร
หน้าตาคุณมากฉันกดไปเลยที่พี่ต่ายแท็กปรากฏว่าพอเข้าไปปุ๊บคุณผู้ชมคือใครรู้ไหม
ใคร
คุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีเดินผ่านไปผ่านมาแถวหน้าช่องเจ็ด
กิ๊กเก่าเหรอ
เอช ไม่ใช่กิ๊กเก่านิ้วหนวด
อ๋ออ๋อโอเค
ไม่ใช่สิพี่เขาเป็นหนึ่งในทีมงานรายการถกไม่เถียง
อ๋อ อ๋อเหรอ
ของพี่ทินโชคกมลกิจ
อุ๊ย
อยู่ตึกข้างๆนี่เองคุณผู้ชม
อย่าบอกว่าเขาปิ๊งกันเพราะว่าเจอกัน
หุยเนี่ยพี่อยากไปสืบเหมือนกันเดี๋ยวต้องทักแบบพี่ทินหรือพี่ปุ้มไปแล้วคือพี่พี่ทินอาจจะงานยุ่งอยู่แต่พี่ปุ้มเนี่ยเขาชอบเมาเรื่องอะไรแบบนี้
ไม่ใช่นะเพราะว่าพี่นิวมากกว่าเออ
เนี่ยเรื่องชาวบ้านคุณปุ้มก็ happy เหมือนกันเดี๋ยวต้องทักไปถามหน่อยว่าอะไรยังไงความหวานมันเลเวลขนาดไหนแต่พี่ต่ายบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะต้องขอบคุณทุกคนเลยนะที่มาคอมเมนต์แบบอวยพรแล้วก็ขอโทษด้วยถ้าช่วงนี้เนี่ยมันจะหวานเกินไปนิดนึง
<laughs> อะไรยังไงเออ อืม
ขิงว่าคุณแม่แต่เอาจริงๆป่ะคือก็ต้องแบบว่าอวยพรเขาเนาะเออต้องยินดีเขาคนมีความรัก
อิจฉา ยินดีด้วยค่ะ
happy มีความสุขผลบุญเนี่ยมันจะได้ส่งผลมาให้เราสองคนมีความรักที่ดีบ้าง
ใช่เพราะว่าคนที่มีความรักเนี่ยหน้าตาจะสดชื่นพอแพนหน้าไปที่พี่นิวปุ๊บ
อ่า
เฮ้ย
so sad
ซึมเหรอ
ซึมเลยซึมเลย
เมื่อเช้าทาครีมมาปะเนี่ย
<laughs> ลืมทาเลยอะแกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
<laughs>
happy happy นะครับพี่ต่ายครับ
ค่ะ happy happy นะคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ